ดูดีในแบบที่เป็นคุณ ซีเนต้า
Miss Super Idol twenty twenty-two Model of the World Search ได้แก่ ได้แก่ เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอส ไอ หนึ่งห้าโรส รสริน จันทนงพานิชครับ
ค่ะวันนี้นะคะโรสก็ดีใจมากค่ะความฝันของโรสนะคะเป็นจริงแล้วค่ะกับการเป็นนางแบบระดับโลกค่ะ
อ่ะต่อเลยค่ะ
ค่ะ ส่วนเกดนะคะ วันนี้ก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลยค่ะ มันเกินคาดมากๆ ยังไงเกดก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเกดมาตลอดนะคะ แล้วก็ยินดีกับพี่โรสด้วยนะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
คะ
อ่ะคนนึงค่ะลูก
ค่ะ แล้วก็บีบีค่ะ วันนี้ก็ทำเต็มที่สุดแล้ว แล้วก็ดีใจกับผลที่ออกมามากๆค่ะ ก็จะส่งกำลังใจให้น้องโรสนะคะ ไปถึงจุดหมายให้ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะวันนี้อยากจะบอกใครเป็นพิเศษไหมคะว่าเราทำสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็อยากจะบอกครอบครัวนะคะว่าวันนี้หนูทำสำเร็จแล้วนะคะจากตอนแรกที่แอบไปแม่ไปประกวดนะคะวันนี้ไม่ต้องแอบแล้วก็ได้มงด้วยค่ะ
วางแผนหรือวางเป้าหมายสำหรับอ่าเวทีนี้ต่อไปยังไงคะ
ค่ะก็ต่อไปนะคะก็ต้องไปฝึกให้มากกว่านี้นะคะไป train ในเรื่องของภาษานะคะแล้วก็การเดินและที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของความสามารถพิเศษค่ะก็จะฝึกฝนให้ดีนะคะก่อนที่จะไปประกวดที่ดูไบค่ะ
ค่ะอ่าน้องล่ะคะเป็นไงบ้างสำหรับวันนี้ได้ตำแหน่งแล้วอย่างนี้เราต้องเตรียมไหมคะเพราะเราเป็นรองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หนูมั่นใจว่าพี่โรสได้ไปแน่นอน หนูคอย support พี่โรสดีกว่าค่ะ ยังไงก็เตรียมพร้อมตลอดทางเสมอแล้ว
ค่ะ
ถ้ามีโรสมีพี่โรสมีอะไรก็เรียกหนูได้ตลอด หนูพร้อม support พี่โรสเสมอ
ค่ะ อ่ะเราล่ะคะ
ก็ดีใจกับน้องโรสด้วยนะคะ มีอะไรปรึกษากันได้ตลอดค่ะ
ได้
ค่ะ
ได้นะคะ
ค่ะ
อย่างเมื่อวานรอบความสามารถพิเศษเราก็โชว์เต็มที่มากเหมือนเป็นการเต้นที่แบบใช่ไหมทีนี้พอเราไปเวทีโลกเราจะเอาการเต้นแบบนี้ไปโชว์ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ที่โรสเต้นนะคะจะเรียกว่า Solo Latin Dance ก็ที่ฝึกไปโรสฝึกได้แค่อาทิตย์เดียวแต่ว่าความสามารถพิเศษอันนี้นะคะโรสก็จะฝึกฝนแล้วก็แน่นอนค่ะว่าจะนำไปโชว์ที่ต่างประเทศค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้เหมือนเราเป็นตัวแทนของสาวๆเราเป็นไอดอลแล้วอยากจะบอกอะไรให้กับทุกคนหน่อยไหมคะ
ค่ะก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าจงอย่าให้ใครมาดูถูกความฝันของเราวันนี้โรสทำได้นะคะได้เป็นนางแบบและที่สำคัญโรสเตรียมพร้อมที่จะไปเป็นนางแบบระดับโลกเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาดูดูถูกความฝันของเราเอาชนะใจตัวเองให้ได้ค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากจะขอบคุณอะไรใครหน่อยไหมคะ
ค่ะขอบคุณครอบครัวนะคะขอบคุณพี่เลี้ยงและทุกๆคนนะคะที่คอย support โรสนะคะตั้งแต่เวทีแรกจนถึงเวทีนี้ที่โรสประสบความสำเร็จนะคะได้มงกุฎขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจค่ะและโรสจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ
อ่ะหนูขอบคุณหน่อยค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณครอบครัวนะคะ แล้วก็ขอบคุณที มที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือกองประกวด Miss Super Idol Thailand และก็ท่านคณะกรรมการทุกคนที่มองเห็นถึงศักยภาพของพวกเราทั้ง สาม คนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะค่ะ
ค่ะ ก็บีบีนะคะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะ บอสส้มที่จัดเวทีดีๆอย่างนี้ขึ้นมา เป็นการสานฝันของบีบีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ ติดตามเวทีนี้ด้วยค่ะ Miss Super Idol นะคะ รับรองว่าเด็ดแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ